มื้อนี้แว่นกสิพาทุกคนไปเปิดตู้เย็นซอกหาแนวกินคือเก่านั่นแหละ
ซ
เบิ้งมีหยังกินแน่ ของกินเยอะแยะเลยเนาะแต่ก็บ่ฮู้ว่าสิกินหยัง มีกะหล่ำอ่าแว่นฮู้แล้วแหละว่าแว่นสิเฮ็ดหยังกิน แว่นซื้อเส้นก๋วยจั๊บญวนมาและในตู้เย็นนี่มันก็มีเครื่องให้ครบเลยก๋วยจั๊บญวนที่บ้านแว่นก็เอิ้นว่าเส้นข้าวเปียก
และ
อันนี้บ่ได้เตรียมหยังไว้เลย แต่เป็นคุณแม่ที่เตรียมไว้ นี่แม้แต่กระเทียมเจียวพร้อมไป มีหยังก็ใส่เท่าที่มีนั่นแหละ เวลาแว่นมาทำกับข้าวกินตอนกลางคืน แฟนก็จะมาอยู่เป็นเพื่อนตลอดนะคะ อยากกินหยังก็พาไปกิน หิวตอนดึกดึกดื่นดื่นแว่นก็ปลุกให้ตื่นมาเฝ้า นี่ อันนี้ก็มีต้มน้ำซุปกระดูกหมูที่คุณแม่ต้มไว้นะคะ เราก็มาทำกินได้เลย แล้วก็ยังมีหมูสามชั้น ก็จะขอหั่นไปนิดนึงพอ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นบางๆเนาะ พอน้ำร้อนแล้วก็เอาไปใส่หม้อเลย นี่ อันนี้เป็นเส้นข้าวเปียกหรือว่าเส้นก๋วยจั๊บญวน ก็นำไปล้างน้ำนะทุกคน เพื่อให้แป้งมันออกเนาะ แล้วก็บ่ต้องแช่เพราะว่ามันเออมันนุ่มมันอ่อนอยู่แล้วเส้น ส่วนผักก็จะใส่เป็นกะหล่ำ แบ่งมาสองกาบเนาะ ก็มาหั่นเป็นตอนน้อยๆ แล้วแว่นจะใส่เป็นกุ้งด้วย อันนี้เป็นกุ้งแช่ฟรีซ ถ้ามีหมูยอก็ใส่หมูยอลงไปนำใส่ได้เบิดนะทุกคน คล้ายๆกับก๋วยเตี๋ยวนั่นแหละ นี่แล้วก็ใส่เส้นลงไปเลย ตามไปด้วยผักเด้อ จะบอกว่ามีถั่วงอกด้วยแหละ แล้วก็จะมาปรุงเครื่องปรุงใส่เลย ก็จะใส่เกลือ ส่วนแป้งนัวบ่ใส่เนาะ เพราะว่าน้ำมันนัวอยู่แล้ว แล้วก็จะใส่เป็นหมักเผ็ดป่นกับน้ำตาลลงไป เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะไปเก็บผักหอมบั่วมาใส่น้ำจักหน่อยนึง นี่ทุกคนเป็นตาแซ่บไหมคะ ตอนจบก็ใส่กระเทียมเจียวลงไปเลย อ่า ใส่พริกไทยลงไปด้วยเพื่อให้มันหอม มา มากินน้ำกัน ตอนนี้ก็ยังไม่ทันได้อาบน้ำเลย เดี๋ยวกินแล้วแล้วค่อยไปอาบน้ำนอน แต่ก่อนที่จะไปอาบน้ำแว่นก็จะมาล้างหน้าให้ทุกคนเบิ่งนะคะนี่เลยที่แว่นใช้ประจำก็จะเป็นเจลล้างหน้าฮันนีมูนใช้ล้างหน้าเช็ดเครื่องสำอางคือดีมาก
นี่
เนื้อของเจลก็จะเป็นเนื้อใสๆอย่างนี้เลย มีกลิ่นหอมน้ำผึ้งนะคะ จะบอกว่าเจลตัวนี้คือใช้ดีมาก ช่วยกำจัดหน้ามันและก็ไม่ทำให้เกิดสิว ใช้เช็ดล้างเครื่องสำอางออกอย่างสะอาดหมดจด แถมยังเป็นสูตรที่อ่อนโยนมากๆ เด็กๆก็ใช้ได้ นี่นะแว่นมีซิลิโคนขัดหน้าด้วยแหละ ซิลิโคนอันนี้คือนุ่มมากไม่ทำให้บาดผิวนะคะ เพราะว่าที่แว่นสังเกตมาที่แว่นเคยเป็นสิวอ่ะพอล้างหน้าไม่สะอาดพอล้างหน้าให้สะอาดใช้เครื่องสำอางใช้เจลล้างหน้าที่ดีสิวก็จะไม่ค่อยขึ้นแล้วค่ะนี่หน้าใสขึ้นช่วงนี้ฮันนีมูนมีโปรหนึ่งแถมหนึ่งด้วยนะคะสิ้นเดือนกุมภานี้เท่านั้น
คะ อาด อา หน้า ช่ ถึง